ผมตอนนี้เราก็อยู่ที่โคราชกันนะครับผมเมื่อคืนเราก็นอนพักที่โคราชนี้หนึ่งคืนนะครับผมแล้วก็มากราบเท้าแม่ยาโมนะครับผม และตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางจาก ที่โคราชไปไหนเธอ
จันทบุรี
ไปเที่ยวทะเลจันทบุรีนะครับผม
ใช่
อีกสิบกว่านาทีเราจะถึงทะเลจันทบุรีแล้วดีใจไหม
ดีใจ
ถึงที่ไหนนะแม่ที่ไหนนะ
สุดๆหาดเจ้าหลาว
หาดเจ้าหลาวอีกกี่นาที
สิบนาที
สิบนาทีถึงหาดเจ้าหลาวนะครับโอ้
ห้านาทีไม่ใช่
เป็นการขับรถที่ทรหดมาก
หนึ่งพันผ่านไปแล้วอ่ะ
สองวัน
สามสิบแปดกิโล บวกอีกหกร้อยเท่าไหร่นะ
หลังจากที่ผม เดินทางจาก หนองคายนะครับเราก็มาถึงจันทบุรีนะครับแล้วเราก็มาพักที่หาดเจ้าหลาวนะครับผม ก็จะนอนพักที่จันทจันทบุรีเนี่ยเป็นเวลาสามวันนะครับผมแล้วก็ค่อยกลับเชียงรายเนาะก็คือเราเดินทางแบบยาวมากเลยตั้งแต่เชียงรายมาที่ เชียงคานแล้วก็มาหนองคายแล้วก็มา มาอุดรธานี จากอุดร เราก็ไปพักที่โคราชจากโคราชมาจันทบุรีนะครับผมแล้วก็มาพักที่หาดเจ้าหลาวนะครับเป็นเวลาสามวันนะครับแล้วเราก็จะเดินทางกลับไปที่นครสวรรค์แล้วก็กลับเชียงรายนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาติดตามดูครับต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับผมคือนอนติดทะเลนี่โอ้โหคือเราเป็นคนเหนือนะเราไม่ค่อยเห็นทะเลบ่อยอะพอเรามาเห็นทะเลมันก็เป็นอะไรที่แบบเออ รู้สึกดีจริงๆครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปเดินเที่ยวก่อนนะครับ ครับผมเราได้ที่พักติดทะเลเลยนะครับผมช่วงนี้มันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เนาะมันไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็เลยราคาถูกหน่อยครับคืนละ สองพันห้าร้อย นะครับผมนอนกันสี่คนนะครับผม ทะเลอยู่หน้าห้องเลยโอ้โห เล่นน้ำกันทั้งวันอย่างนี้ แล้วก็วิวสวยมากบรรยากาศดีมาก ตอนนี้ประมาณ ประมาณสี่โมงกว่าห้าโมงครับประมาณห้าโมงครับบรรยากาศดีดีครับเดี๋ยวผมวนให้ดูเนาะ ที่หาดเจ้าหลาวนะครับจันทบุรีนะครับผม น้องไม้ทำอะไรอยู่ น้ำอย่างใสอ่ะ ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวมากๆนะครับผมหาดเจ้าหลาวคือมันห่างจากกรุงเทพอ่ะพอมันห่างจากกรุงเทพพอสมควรคนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะครับผมไม่เหมือนแถวชลบุรีนะคนเยอะมากครับ แล้วคราวนี้แฟนก็เลยอยากจะมาเที่ยวที่แบบ คนไม่เยอะครับแล้วก็บรรยากาศดีๆคนไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมก็เลยเราก็เลยเลือกมาที่จันทบุรีกันครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเย็นกันนะครับผมหลังจากเล่นน้ำกันเสร็จนะครับผมอ่า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
ครับผมวันนี้ผมก็มาหาดเจ้าหลาวนะครับผมต้องบอกว่า วันนี้ค่อนข้างเงียบนะครับเป็นวันอังคารนะครับผมแล้วก็เป็นวันออกพรรษาด้วยนะครับผมออกพรรษาวันที่ ยี่สิบเก้าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมพอดีเราก็มาจากคำชคำชะโนดเลยนะครับผมแล้วก็ยิงมาที่จันทบุรีเพื่อมาเที่ยวหาดเจ้าหลาวโดยตรงเลยนะครับผมร้านอาหารนี้แบบสวยมากแล้วก็ดีมากนะครับผมแล้วก็อยู่ติดกับน้ำทะเลเลยครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ เราเป็นคนเหนือเนาะเราก็มาเราก็แบบเออบรรยากาศสำหรับเราก็ถือว่าดีมากครับผมครับครับ
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down
วันนี้ก็เป็นวันฮอลโลวีนนะครับผมฮาโลวีนหรือเปล่า
ฮาโลวีน
ฮาโลวีนนะครับผมทางร้านเขาก็มีพิเศษก็คือว่าพอเราเช็คอินปุ๊บเขาก็มีค็อกเทลนะครับผมแถมให้นะครับผมมีค็อกเทลแถมให้ฟรีเลยนะครับผมก็คือต้องบอกว่าร้านบริการดีมากนะครับถ้าใครมาเที่ยวจันทบุรีหาดเจ้าหลาวนะต้องแวะมาชิมนะครับอาหารก็อร่อยนะครับตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักนอนกันแล้ว ตอนแรกว่าจะไปเดินเที่ยวชมหาดนะครับตอนดึกนะครับเอาไฟฉายไปส่องแต่พอดีเหมือนจะมีฝนมานะครับมีฝนมานิดๆเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวกลับเข้าที่พักก่อนแล้วกันนะครับส่วนอาหารอร่อยมากนะครับผมร้านนี้อร่อยจริงๆครับหมดแทบทุกอย่างเลยครับผมโอ้โหเดี๋ยวให้ดูนะ
เดี๋ยวถ่ายมาตรงนี้มีแต่ก้าง
เนี่ยก้างกินจนลุกไม่ได้อ่านี่เราก็เที่ยวเดินเที่ยวริมหาดกันนะครับผม
โอ้ยอิ่มมาก
โอ้ทานอาหารอิ่มมากนะครับผมกับร้านนี้นะครับผมเธอชื่อร้านอะไรนะอีกทีนะ
ไอ ซี Camping
ISea Camping นะครับผมอย่าลืมแวะมาชิมนะครับอาหารอร่อยมากนะครับผมไปเราเดินทางกลับห้องพักกันนะครับ
หาดเจ้าหลาว
หาดเจ้าหลาว
ฉันเห็นคุณ
โอ้ยปูตัวเบ้อเร่อเลยนั่นนั่นลงนั่นนั่นนี่นี่ขาวิ่งมันขาวิ่งมันตัวใหญ่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
สวัสดีสิริเปิดไฟฉาย
เฮ้ยนกนกไม่ใช่ปูนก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 
เปิดไฟฉายให้
นกนกนกตัวใหญ่มากนกนกตัวนกนกนกนู่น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 ติ๊ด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 นั่นไปนู่นแล้วนู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวนะ
ก็ขาเธอ
มุดไปแล้วมั้งนี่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 เอาไปใส่ส้มตำไหม
ตลก
ปูดองนี่เป็นปูม้า
You don't understand the pain. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
พอดีวันนี้เราย้ายมานอนอีกที่หนึ่งนะครับผมก็คือหาดทรายทองรีสอร์ทนะครับผมอยู่ที่หาดเจ้าหลาวนะครับต้องบอกว่าห้องพักเขาสวยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
And I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're Something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
ไอ้น้องไม้สนุกไหม
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing.
น้ำ หมอกสนุกไหม
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, see me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนาราฟาร์มปูนิ่มนะครับผม จันทบุรีนะครับผม <laughs> ก็คือเราก็คนเชียงรายเราก็อยากมาดูว่าเขาเลี้ยงปูกันยังไง แล้วก็ต้องไปดูว่าปูเขาตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วฟาร์มเขาเลี้ยงยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ
เก็บมาแล้วหมดนะ เออแม่ดูมันค่ำเนี่ยคราวนี้ตอนท่าจะออกมือแต่ขายไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ ขายหมดแล้วนะครับผม
นะตูนิ่มขายหมดแล้ว
อันนี้เจ้าของฟาร์มลุงอีทใช่ไหมครับ ช่วงนี้คนเยอะไหมครับ
ก็ก็มีเสาร์ที่ก็มากน้อยวันธรรมดาก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆใช่ไหมครับอ่ะแล้วแล้วแล้วปูมันจะอยู่ยังไงนี่
อยู่ในกล้องนั่นนะ
อ๋อ มันนอน อันนี้หอย อันนี้เป็นหอย อันไหนปูปูอยู่ไหน ปูอยู่ในกล่อง
กล่องละหนึ่งตัวเขาเลี้ยง
อ๋อ ตอนนี้มันกระดองมันยังไม่นิ่ม
แข็ง
แข็งอยู่ เราก็ขายไม่ได้
ก็เออก็ขายไม่ได้ก็มันแข็งแล้วต้อง
รอ เราต้องรอมันลอกคราบก่อน
เดี๋ยวเราต้องสาวดูตัวไหนลอกขาบแล้วก็ขึ้นมาแช่แช่น้ำ
อ๋อ พอตัวไหนลอกคราบกระดองมันก็จะนิ่ม เราก็ถึงจะมาขาย
ตัวไหนลอกขาบกับตัวนิ่มแต่กระดองจะออกมาแข็ง
อ๋อ
กระดองเดิมอ่ะเนี่ยกระดองเดิมก็เนี่ย
กระดองเดิม
เออเนี่ยกระดองเดิม
ใช่ อ่ะนัทมนต์สาวนัทมนต์สาว อ๋อ
ไงลุงเขาบอกดึงอย่างนี้
ค่อยดึงเธอดึงให้ดูก่อน ดึงดึงดึงเนี่ยอ๋อนี่เราก็ดึงแล้วเราก็เลือกเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนใช่ไหม
แล้วเราเราก็มองมัน
เราเห็นมันสอง
ค่ามันจะลอยขึ้นมาใช่ไหม
นะเห็นมันสองตัวมีนิ่มตัวนึง
อ๋อ
แล้วเรายกขึ้นมาเลย
สองตัวเหรอ
เออ
เออเออลากอ่ะเธอดึง
แล้วแล้วปูนี่มันมีอายุเท่าไหร่คะ
เธอดึงดึงหน่อยดึงให้ดูหน่อยถ่ายไปดู
มันก็หลอกเรื่อยๆนะครับนี่ตัวปูนิ่มยังเป็นปูปูรุ่นนะปูรุ่นเหล็ก
อ๋อเราก็จะดึงมาอย่างนี้ค่อยสาวมาสาวมา อ่าลองสาวดูอ่า
ถ้ามีสองตัวถ้ามีสองตัวแสดงว่า
ก็คือตัวหนึ่งเป็นเป็นกระดองมันที่มันลอกคราบ ใช่ไหม
เราไม่มาดึงดิ
ดึงดิดูนี่มีไหมมีสองตัวไหม
เอาอะไรไปให้ลุง
นี่นี่มีสองป่ะนี่มีสองป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
อืม
อ่ะดึงดูดึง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 
ลองดึงมาบาแม่จะดู
มืดแล้วมองไม่เคยเห็นนะเนี่ยต้องใช้ไฟ
หนูเห็นอยู่
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะครับสำหรับนาราฟาร์มปูนิ่มนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวจันทบุรีนะครับผมบอกเลยว่าต้องแวะมาเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับก็จะเดินทางไปทานอาหารต่อนะครับผมเราก็จะซื้อปูนิ่มแกแล้วก็เอาไปทำอาหารกันนะครับผมบ้าเราเดินทางกันต่อนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองที่อยู่ที่จันทบุรีนะครับต้องบอกว่าทะเลจันทบุรีสวยมากครับผม ขาวใสสวยมากคนไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าห่างจากกรุงเทพมา ไกลพอสมควรนะครับคนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็เงียบนะครับผมโอ้โหแล้ววันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันที่สองของโรงเรียนด้วยนะครับผมก็เลยผู้คนนี่เงียบหมดเลยครับกลายเป็นว่าเรามาเที่ยวคือเราได้สัมผัสธรรมชาติแบบดีมากๆเลยครับผมก็คือทะเลเขาสวยมากนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบต้องบอกว่าดีและก็ดีที่สุดเลยครับผมตั้งแต่มาเที่ยวทะเลมานะครับผม ไว้คราวหน้านะครับเราก็จะกลับมาเที่ยวใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันก่อนดีกว่าครับบาย เราทานอาหารเช้าริมทะเลที่โรงแรมหาดทรายทองรีสอร์ทนะครับแล้วเราก็จะเดินทางกลับจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับผมในเช้าวันนี้นะครับผม ไป